จกิจ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราให้เกียรติขึ้นกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ขอเรียนเชิญครับผม
ครับ กราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะฮะเอ่อเรียนท่านสมชายเถื่อนสุวรรณนะครับนายอภิชิตประสบรัตน์นะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะที่จัดงานในวันนี้นะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ไอ้รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ดรดวงพรภู่ผกานะครับอธิการบดีราชภัฏราชบุรีที่สนับสนุนสถานที่นะครับแล้วก็เป็น ตัวเชื่อมการจัดงานครั้งนี้ นะครับแล้วก็คณะกรรมการสมาชิกสภาอุตสาหกรรมทุกท่านนะครับนะฮะผมในฐานะ ประธานสภาอุตสาหกรรมฉะเชิงเทรารู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านมาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับ เอ่อในการเปิดกล่องของขวัญ นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับวัตถุประสงค์เพื่อให้ บริการสำหรับส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ ทั้งภาคหน่วยรัฐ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 ฮะและเอกชนนะครับรวมรวมถึงสถาบันการเงินนะครับที่ที่วันนี้เราพามาทั้งหมดสิบสถานที่นะครับนะฮะกับ เอส เอ็ม อี จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เพื่อให้รับข้อมูลข่าวสารถึงการบริการต่างๆโอกาสนะครับนะฮะ รวมถึงได้รับข้อมูลการจัดการบริหารเรื่องการเงินการบัญชีและภาษีนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้นะครับ ในนามของสภาอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะฮะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ เราได้มีโอกาสเข้าถึง สภาการเงินนะครับโอกาสนะฮะแล้วก็ช่องทางนะครับวันนี้เราจะมีการ ให้ สิทธิพิเศษกับสมาชิกของเรานะครับที่สมัครสมาชิกในวันนี้นะฮะผู้ที่ยังไม่เคยสมัครนะครับและที่ผู้สมัครแล้วนะครับจะได้เข้าถึงโครงการ iMember Card นะครับ iMember Card เนี่ยจะเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกสภาอุตสาหกรรมนะครับเป็นส่วนลดแล้วก็สิทธิประโยชน์ในสังคมหลายๆด้านนะฮะเดี๋ยวจะมี ทาง เจ้าที่แนะนำนะครับวันนี้ผู้ที่มาแล้วเนี่ยอยากจะให้เข้าโครงการจริงๆนะครับเพียงใช้โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับติดต่อเจ้าที่ของเรานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะโหลดแอปให้นะครับเพื่อใช้เป็นสิทธิประโยชน์เรานะครับอันนั้นเรื่องนึงนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งเรามีกลุ่มสภาอุตสาหกรรมของเรานะฮะที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมออกบูธกับเราเนี่ยประมาณเกือบสามสิบบูธนะครับอยากให้ท่านท่านนะ ลองไปช็อปดูนะครับว่าฉะเชิงเทรามีของดีอะไรบ้างนะครับ นะฮะแล้วในขณะเดียวกันนะครับ วันนี้เราก็มีเจ้าที่จะมาเชื่อมเราเนี่ยให้ให้เราเนี่ยโตขึ้นนะครับ มีโครงการนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเจ้าที่ไปบอกอีกทีนะครับ วันนี้มาทั้งที อยากคนที่คนที่ยังไม่ได้สมัคร อยากให้สมัครนะฮะวันนี้สมัครแล้วฟรีฮะฟรีฟรีถึงปีหน้านะฮะสมัครวันนี้หกเจ็ด ปีหกแปดเราฟรีสภาใหญ่เราฟรีให้นะครับ แล้วก็สภาแห่งประเทศไทยเอ้ยของฉะเชิงเทราก็ฟรีนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมนะฮะเราอยากให้ทุกท่านนะ มาเป็นสมาชิกกับเรานะครับ มาร่วมพัฒนาจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณสุกัณฑ์ โสรัจจกิจ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอย่างสูงนะครับผมในลำดับต่อไปครับจะเป็นการกล่าวนโยบายของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยท่านรองประธานสภาท่านยังเป็นประธานสายงานสมาชิกสัมพันธ์ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอภิชิตประสบรัตน์ครับ
ครับ เรียนท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ฉะเชิงเทราท่านรองศาสตราจารย์ดวงพร ภู่ผกานะครับ ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราท่านสมชายเถื่อนสุวรรณนะครับ ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราท่านสุกัณฑ์ โสรัจจกิจและท่านคณะกรรมการท่านประธานกิตติมศักดิ์ฉะเชิงเทราด้วยนะครับท่านคณะกรรมการ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านรองประธานสถาบัน เอส เอ็ม ไอ ท่านดรสมชัยว่องอรุณนะครับแล้วก็ท่านคณะกรรมการบริหาร นะทุกท่านนะครับแล้วก็ตลอดจนท่าน หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนนะครับก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางสภาอุตสาหกรรมของเรานะครับได้มีโอกาสมาจัดงานเปิดกล่องของขวัญเพื่อ เอส เอ็ม อี จริงๆแล้ว ต้องเรียนอย่างนี้ครับฉะเชิงเทราเนี่ยไม่ได้อยู่ในคิวนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้มีโอกาสได้พบปะท่านท่านอธิการบดีเนี่ยครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าโอ้ที่นี่มีความ เอาจริงเอาจังมีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนา เรียกว่าพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในจังหวัดในพื้นที่นะครับแล้วก็ใน ภาคตะวันออกนี้ผมเห็นแล้วก็อยากจะขอชื่นชมนะครับมีอยู่ท่านหนึ่งที่ผมเมื่อกี้ลืมกล่าวไป ท่านอุตส่าห์เดินทางมาไกลครับ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดยโสธรนะท่านวิชัยพิชัยพรหมาเนี่ย นะท่านอุตส่าห์เดินทางมาไกลต้องกล่าวชื่นชมเขาหน่อยนะ ผมก็ไม่ทราบนะว่าวันนี้มาได้ยังไงนะฮะแต่ก็ขอขอบคุณนะครับครับก็ฮะวัตถุประสงค์ของการจัดงานเปิดกล่องของขวัญเนี่ยนะครับเราตั้งใจที่จะจัดเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งท่ามกลางความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในในโลกนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับผมไปพูดมาหลายเวทีนะฮะวันนี้ผมขอแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้นมานะก็คือในเรื่องของ หลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับผ่านการเลือกตั้งเรารู้แล้วว่าประธานาธิบดีทรัมป์นะได้รับการเลือกตั้งแล้วผลกระทบอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับครับแน่นอนครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ยนะเราเห็นนะครับว่าท่านมาพบเนี่ยท่านพูดเรื่องอะไรฮะท่านพูดเรื่องโอ้ American Great Again นะครับผมก็ถือโอกาสเล่าให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับว่าในสมัยที่ทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยทรัมป์ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราเคยได้ดุลการค้าสหรัฐอยู่ สองหมื่น กว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วเราก็เก่งฮะสมัยนั้นเราเราเป็นอันดับที่สิบสี่ของของโลกนะครับที่ได้ดุลการค้าสมัยนั้นทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็เรียกว่าช่วงนั้น make American first นะครับ American come first เพราะฉะนั้น American come first เนี่ยคืออะไรครับก็อะไรก็ได้ที่จะทำให้อเมริกาได้ประโยชน์มากที่สุดเขาก็เอาตรงนั้นซึ่งในสมัยนั้นก็มีการขึ้นภาษีการค้ากับประเทศไทยของเรามาโดยตลอดพวกเราก็จำได้นะครับนะฮะพอมายุคของประธานาธิบดีโจไบเดนเราก็เก่งนะครับเราก็สามารถที่จะได้ดุลการค้าเขาเพิ่มขึ้นอีกนะเป็น สามหมื่นเก้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเราก็ขึ้นมาปรับลำดับขึ้นมาเป็นลำดับที่สิบเอ็ดได้ดุลการค้าเขาขึ้นมานะเราส่งออกไปที่จีนประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับฟังดูดีนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวฟังดูแล้วฟังไปเรื่อยๆนะครับเราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยในในยุคต่อๆไปนะฮะแล้วก็พอมายุคของประธานาธิบดีทรัมป์ สองจุดศูนย์ ที่กำลังจะได้ขึ้นรับตำแหน่งเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับท่านก็ประกาศนโยบายท่านจริงๆหาเสียงท่านประกาศนโยบายก่อนแล้วจะเพิ่มภาษีนำเข้าสำหรับประเทศที่ได้ดุลการค้าอเมริกานะครับเขาประกาศว่า อย่างน้อยๆเนี่ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปไล่ดูครับว่าประเทศไหนที่ได้ดุลการค้าเขาเนี่ย นะฮะก็จะขึ้นภาษีนำเข้านะครับเราเคยได้ดุลการค้าเข้ามา สองหมื่น สามหมื่นกว่าล้านแล้วนะฮะ และแต่เขาวงเล็บพิเศษว่า ให้เป็นพิเศษสำหรับประเทศจีนขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของขวัญนะฮะแล้วก็ประเทศที่ จีนย้ายฐานไปอยู่ที่ไหนเนี่ย นะครับอย่างเช่นเขาย้ายไปอยู่ที่เม็กซิโกก็จะไปปรับขึ้นราคาภาษีรถ อี วี ที่ผลิตอยู่ที่เม็กซิโกเนี่ย import เข้ามาปรับขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะเดียวกันนโยบายทางด้าน ภูมิรัฐศาสตร์นะครับในเรื่องของ geopolitics เนี่ย ฮะเราได้ทราบกันแล้วว่าถ้า ท่านขึ้นมาดำรงตำแหน่งเมื่อไหร่ยกหูหาปูตินทันทีบอก ยกเลิกการสนับสนุนยูเครน นะครับแล้วนาโต้คุณไปว่ากันเอง นะครับ คุณไปว่ากันเองอเมริกาเราจะไม่สนใจ แต่ สำหรับอิสราเอลกับอิหร่านยังคง มีมาตรการคว่ำบาตรต่อไปนะครับอิสราเอลก็สนับสนุนนะครับก็เรียกว่า หยุดสงครามทางนี้หยุดสงครามทางยูเครนนะครับแต่ก็ยังคงสนับสนุนอิสราเอลต่อไปนะครับ ในเรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อม นะครับก็ยังเป็น ท่านก็ออกมาก็ประกาศก่อนเลยนะครับ ว่า ยกเลิกข้อตกลงปารีสนะครับนั่นคือเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็ทำให้โลกงงนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะครับเพราะว่า เรารู้เราเรียนรู้กันมาตลอดเรารับทราบมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่ว่าลดโลกร้อนนะครับ ลดโลกร้อนนี่เราก็มุ่งที่จะส่งเสริมมาตรการ มาตรการที่จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้ Go Green นะครับแต่วันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า สหรัฐ นะโดยท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะครับท่านก็กำลังจะประกาศบอกว่าให้เขายกเลิกเขาจะหันมาสนับสนุนให้ขุดเจาะน้ำมันเพิ่ม นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ แนวทางนโยบายต่างๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ อย่างมากก็อยู่แค่สี่ปี นะครับซึ่งเรื่องการลดโลกร้อนเนี่ยผมเข้าใจว่ามันยังคงเป็นมาตรการที่จะต้องทำแล้วก็ส่งเสริมต่อไปอาจจะเบาบางลงในช่วงสี่ปีข้างหน้าแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะต้องเดินหน้าต่อนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ฮะความไม่แน่นอนเนี่ยในการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับทุกทุกท่านรู้จัก ท่านประธานาธิบดีดีว่า เวลาท่านพูดอะไรเนี่ย เราหลายคนก็ต้องแปลความนะบางอย่างเนี่ยเราเราเจอแล้วก็เอ๊ะ ตกลงท่านบ้าหรือว่าท่านอะไรก็แล้วไม่ทราบแต่ท่านบ้าแต่ท่านก็ฉลาดนะ แล้วก็ปรากฏว่าท่านเป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่าน บอกออกมาสื่อสารออกมานั้นนั่นหมายถึงว่าการได้รับผลประโยชน์จริงจังนะของสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นอันนี้นโยบายทางเศรษฐกิจนะครับ อย่างที่บอกครับ นโยบายอเมริกา America First นะครับ again ด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าสงคราม trade war เกิดแน่นอนสงคราม tech war เกิดแน่นอน นะครับ trade war เราเห็นแล้วนะภาษีการค้ามีโอกาสขึ้น นะครับ tech war นี่แน่นอนฮะ ไม่สนับสนุนส่งเสริม สินค้าทางอิเล็กทรอนิกส์สินค้าพวก เรียกว่ามีเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ อันนี้เราเขาไม่ส่งเสริมแล้วก็ไม่ให้จีนด้วยนะฮะ นะครับมีการต่อต้านแล้วก็มีการสนับสนุนให้กลับมาลงทุนในประเทศตัวเอง ลดภาษี เงินได้นิติบุคคลจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าใครมาลงทุนในประเทศอเมริกานะครับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับแล้วก็มาตรการกีดกันการค้านี่จะมีความเข้มงวดมากขึ้น นะ ไม่ต้องห่วงนะครับประเทศไทยได้รับแน่ๆครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ท่านมอบให้หลังปีใหม่นะครับ ครับ เราดูฮะโอกาสและความเสี่ยง นะ ต่างชาติเนี่ยจริงๆแล้วมีการลงทุนในประเทศไทยของเราเนี่ยห้าแสนกว่าล้านนะครับ นะประเทศที่ ลำดับที่หนึ่งก็คือสิงคโปร์สิงคโปร์จีนฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่น นะครับมีเข้ามาลงทุนเราเห็นนะครับว่าจีนเข้ามาลงทุนเนื่องจากอะไรฮะ จีนก็หลีกหนีครับว่าในเมื่อมีมาตรการที่จะต่อต้านทางประเทศจีนสินค้าจากประเทศจีนขึ้นตั้งกำแพงภาษีสูงขึ้นนะจีนก็เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่า รถยนต์ บี วาย ดี นะครับเขาเพิ่งฉลองผลิตได้ หนึ่งหมื่น คันในประเทศไทย แต่จริงๆเขาฉลองไปแล้วนะฮะเขาขายแล้วสิบล้านคัน นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ทางอีลอน มัสก์ เทสลานะครับ เขาก็คุยว่า เนี่ย ไม่มีใครชนะเขาได้ อี วี นะครับไม่มีใครสู้ได้ต่อให้เป็น บี วาย ดี ก็เถอะ วันนี้ บี วาย ดี มียอดขายแซงล้ำหน้าไปแล้วนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยอีลอน มัสก์ก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงนะครับ นะในขณะเดียวกันเนี่ย สินค้าทุ่มตลาด สินค้าจีนทุ่มตลาดนะครับ เราดูนะครับว่าเราเนี่ยขาดดุลกับจีนต่อเนื่องเนี่ย นะช่วง มกราถึงกันยาเนี่ยขาดดุลไปแล้ว สามหมื่นสองพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เราส่งออกให้จีนได้ สองหมื่นหกพัน เราขาดดุล สามหมื่นสองพัน ก็ประมาณสัก เจ็ดพัน ล้าน ที่เราขาดดุลแน่ๆนะครับ ขาดดุลแน่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยครับ เมื่อเทียบกับเวียดนาม เวียดนามเนี่ย มียอด การส่งออกได้มากกว่าเรา เราก็ยังได้ดุลการค้ากับทาง อเมริกาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ย เริ่มมีความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจมากขึ้นมากขึ้นทุกทีนะครับนะใน สินค้าที่เราเจอนะอย่างเมื่อสักครู่นะ เจอพี่ นะเหล็กนี่เป็นลำดับที่หนึ่งเลยนะ ทุกท่านทราบดี เหล็กนี่เป็นปัจจัยแรกในการ เรียกว่า เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นแรก นะครับของประเทศไทยเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เรามีความจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ งบประมาณของประเทศไทยเนี่ยเรียกว่า เราเรามีงบประมาณ ในการพัฒนาประเทศ เรื่องก่อสร้าง ถ้ามีเรื่องก่อสร้างแปลว่าเราส่งงบประมาณให้กับประเทศจีนแทบทั้งหมด นะครับ เพราะว่า เหล็กโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราซื้อต้นน้ำจากทางจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นความท้าทายความเสียหายที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับ พลาสติกอาหารเฟอร์นิเจอร์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่นี่มีครบครับ มีครบทุกอย่างเลย <laughs> ที่ที่เรามีปัญหานะครับ นโยบายที่เกี่ยวข้องทางด้านพลังงานเนี่ยครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับ มีการถอน วันนี้เริ่มที่จะถอนข้อตกลง ถอนข้อข้อตกลงปารีสนะ Paris Agreement นะครับ แล้วก็ มีการเพิ่มการผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ แล้วก็ ชะลอการดำเนินงานของ Inflation Reduction Act นะครับ อันนี้นะเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นมาตรการที่เรียกว่า พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่าในอนาคตข้างหน้าเริ่มตั้งแต่ปีหน้านะครับ เราจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง นะครับ ก็เป็นที่มาของการที่ว่าเราให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ว่าเราจะพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้อย่างไร ซึ่งสิ่งที่เรามองเนี่ยนะครับวันนี้ปัญหาของ